สวัสดีท่านด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่กับเรื่องนี้
คืออะไรคืออะไร
กูเลือด กูอ่านแล้วตอนนี้กูอ่านแล้วกูอ่านแล้วกูอ่านตอนกูได้ FirstBlood
โคตรเหี้ย
เขาเรียกว่าเปลี่ยนแนว
เอออะไรวะหนังชีวิต
เล่นด้วยความทรหด
อะไรคือหนังชีวิต
ของชีวิต เกิดแก่เจ็บตาย
ครับ
ฟังไปเรื่อย
ไม่หยุด งงมากทำไมไม่หยุดไม่รู้
งงเลยนะมัน
ทำไมอ่ะ
ไม่มึงกดจังเลยเฮ้ยนี่มันเดอะอาร์มนี่หว่ากูลืม นี่มันปิง
ไซออน
ดูยังไงก็ไม่ใช่ชื่อพ่อมัน
ไปถอยก่อนถอยก่อน
แต่กูร้อกูรู้สึกมีความสุขนะ
ถอยก่อน
ฮะปิง
เนี่ยเห็นไหม อีกแล้วเหรอ
ม
พอกูเสียใจ
ีอะไรปิงกูเปลี่ยนไม่เอาเป็นชื่อพ่อมึงเอาเป็นชื่อมึงเลยดีกว่า นี่ต่อเลือดด้วยเป็นไงให้มันรู้เฮ้ยไซออน
1,000 จ้า
ไซออน ไซออนมาอาร์ม
กากะ อะไรมึงก็สู้ไปดีกูจะสู้กากาลิมีความสุขอยู่
เลสมันไม่อยู่ จีจีเลส มันไปแล้วล่ะ
26 ต่อ33ดีจริงเลย
ไม่มีเลนให้แกงแย่จริง
ลอตเตอรี่หาตังค์นี่มันดีจริงเลย
เป็นหกนะ
นั้น
เป็นหกแล้ว
ใช้ skill บ่อยๆฟิลจะได้โลด
ไซออนก็มาจังแฮะ
เดี๋ยวก็ตายนะ
อีกรอบแมตเตอรี่
มาถึงเวลาแกงล่าง
มันปิงจังวะ
กูมาแบบป่าเลยนะพวกมึงเตรียมจัดกันได้เลยครับจังหวะนี้ รู้เปล่าวะ ดูยังไงก็รู้
น่าจะ เดี๋ยวเพิ่งไปนะพิสูจน์ก่อน
พิสูจน์มัน
รู้จริงด้วย
ชัดเจน
มาอยู่ต่อ
มาไม่อยู่ต่อ
แน่นอน แน่นอนนะจังหวะนี้ มาแล้วสายเนียน
ไปกลางกลางกลาง
ให้มันเปิดให้มันเปิด
โอ้ย
เอ้ยมันล้ำมันเริ่มล้ำ
มีแต่ทุกคน
เอาโซลกะเหมือนเดิมนะ
ที่ปิงว่ะ
นี่เตรียม
ไซออนเอาบอก
โหมันโคตรเดินหน้าด้านที่หมาย กูยืนตรงนี้กูจะได้อะไรมันอะ
กูมันรู้ว่ามันเราล่อ
สัตว์เอ้ย
กูไปเอาบูธเดี๋ยวกูกลับมา
ลำบากว่ะ เล่นยากมากเลยตอนนี้
ขอบูดิไทย
เอ้ย
ไทยขอบูดิ
ทำไมกูต้องให้ด้วยวะ
อะ
แต่กูก็ไม่ได้บอกว่าจะไม่ให้
เอาละ สวัสดีเพื่อน
กูก็ไม่ได้บอกว่ากูจะให้
เอาไอสัตว์ไทยคนตีน
ฟิลระวังฟิล
เนี่ยเอาไหมเนี่ย
เอาอยู่มึงอย่าคนตีน
จะไม่เอาแล้ว
พวกมึงต้องกลับบ้านกูสู้กันนี้
กลับบ้าน
ดูเลือดกูดิไอสัตว์
น่ารักจังเลย
ฟิลอยู่ก่อนฟิลอย่าเพิ่ง
กูแทงบูให้มึงอ่ะ
อะไรวะกูก็คิวได้ปะ
โอ้โหแม่งปิง
ถ้ามึงคิวไม่ได้นะ
คิวได้ กูคิวไปแล้ว
เอาเหรอ
เนี่ยดูจะคิวอีกรอบเนี่ยสวัสดีเพื่อนสนใจไหม
อย่านะอย่าเอาบูไปให้มันนะ
ดูเลือดมันดีมึงค่อยมาพูดถึงกู
โอ้มันใจแข็งมือไม่ขยับเลย
กู เอาปูกำลังจะเสร็จเลยแล้วมึงก็ขัด เร็วอาร์ม บวกดิบวกบวก
มัน รู้เลย
แม่งปิงยิบหายเลย
มันไปไหนอาร์ม
เออว่าหายกูลืมบอก
เว้ย ดีนะตอนนี้มะทีมฝั่งนั้นไม่ค่อยเก่ง
อืม
ตั้งแต่เอาแกงพังมา ADC แล้ว
ไซออนมา
ข้างล่างมึงน่าจะชิวอะตรงๆนะ หายอะ หายไปไหนไม่รู้อะหายไปเลย คือไม่โผล่มาให้กูเห็นหน้าเลยหายไปแล้ว
กลับแล้วพี่
อ๋อฟิลกลับเราไม่เล่นต่อ
เอาฟิลไม่ได้รอ
ตาหน้าพี่คงจะไม่เล่นแล้วล่ะ
อาร์มบวก
มันปิงยิบหายเลยเนี่ย
เฮ้ยเชี่ย
ไอ้เฮียไทย
ให้มันเวลหกว่ะ
เอ้า
อย่าไปทำร้ายมันดิอาร์ม
โดนวะโอ้ย
อะไรกูหิว
มึงก็สู้ไปคนเดียวแล้วกูไปละ
เลื่อนมันเมื่อกี้กูอยากเห็นปะ
กูเดินอยู่ในป่ามันเวลหกอ่ะมันไปฟาร์มมันจากไหนวะ ไม่ยังบอกกูไม่เคยได้ฟาร์มกูเดินไปเดินมาแถวเนี้ย
เนี่ยมึงดูไซออนด
มันตัด vision กูเห็นอยู่ไอ้สัตว์
ี
อ๋อไม่ใช่ได้หลอด
เบื่อเชนมากไปเลยนะสมีป้อม
เบื่อไซออนมากไม่รู้จะมาทำเหี้ยอะไรเยอะแยะ
บนกด
เดินผ่านมา
เบื่อเน็ตมากเลยตอนนี้
กลับแล้ว เอากลับก่อน2,800นะพี่ผม
หืม
ฟังเนี่ย
เออใช่ไหมลองพอ
พี่เจถ้าเล่นแครี่ไม่ออกใส่ฟอสก่อนนะ
ไม่เอาอ่ะออกเลยได้ดีกว่า
เมื่อกี้ถามถึงอะไร
ฟังอะพี่2,800แล้วขอกลับก่อน
น้ำมนต์พร้อมจัดหรือยัง
เดินดิ
น้ำมนต์ทำไมไม่ออกไอ้ดาบไฟวะ
เขาออกอันนี้ก่อน
เฮ้ยเฮ้ยกูไม่มีนกแอร์
มันนั้นติแต่ว่า
มันว้าหาใคร
ไม่มีเหมือนกัน
มันว้าหาใคร ไซออนแน่เลย
น้ำมนต์ก็กูเห็นไอ้พวกคนที่
ปิงแม่งลดลงน้อย
เล่นตอนนั้นอ่ะมันออกไอ้
ถ้าแข่งเขาออกลูนคิงก่อนนะ
ดาบ ไม่กูเห็นอยู่
ผมว่าอันนี้มันโอพีกว่า
กูตีหน้าด้านเลยแล้วกัน
พี่อยาก
อามเป็นศพแน่
เข้าไปอยู่นะแต่ว่า
กูอยากไปช่วยนามแต่กูเดินไปไม่ทัน
ไม่กล้า สเต็ป
อามชิบหายแล้วหนีเร็ว
เยอะเกิน เดี๋ยวตาย
อามกูไปอยู่
ไอ้เชี่ย
ไม่ มานากูมันน้อยไปอาม
อะไรวะกูไม่น่าดองตังค์เลยเหี้ย 3,300
เมื่อกี้กูไม่น่ายืนตีบูนานเลย
เออ
ยืนตีปู
เชนรอดได้เมื่อกี้โคตรเซ็งเลย
ใช่ไหม
คือตอนแรกมัน teleport หนีผมเลยแล้วตอนนี้ผมก็คิดว่ามันไม่มีแล้วไง
ใครมังกรไหม
ใช้อันติแทนโคตรด้านอ่ะเป็น
โคตรดัก
เล่นเล่นด้วยความทรมาน
เดี๋ยวเจออันติกากาผลักกลับหมดอะ
คือไซออนมึงบ่อยมากไม่รู้จะมา
กลัว ด่ากูไหม เงียบเลย
เกมพังเล่นเป็นปะ
เก่งพัง
โอ้ยดูเงินนิดเดียว
เงินเท่าไหร่วะ
146
เออโคตรน้อยอ่ะ
146 กูเป็นกูเล่น146นะ กดน้ำยาก่อนแล้วค่อยนี่โคตรเมาเลยเฮ้ยกูไปอยู่ บอกมันว่าอย่าเพิ่งหนีเอ้ยทำเป็นหนีทำเป็นหนีเฮ้ยมึงเย็นๆกันก่อนดิ มึงแม่งเดือดกันชิบหาย
เออเดี๋ยวชิบหาย
เออหยัน
หยันมา
กูสิ ดีใจจังเลย มาแล้วนะ กูสิง
เลยดันคีบเข้าเร็ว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 
รู้แล้วว่าเหี้ยไทยมันจะตายไอ้เหี้ย
อะ กูขอโทษ กูเพิ่งบอกไปว่าจะโชว์สเต็ปถัง มันก็ไม่สำเร็จ
โคตรกากอะตายอะ ตายหมด
อะไรเนี่ยเป็นแผนได้ฟิลได้ triple kill เอ้า
โคตรอ้างอ่ะโคตรอ้าง
จริงๆ ถามฟิลดิ ใช่ไหมฟิล
ที่จริงกาให้รอดสองตัวตายสอง
ที่จริงถ้า ulti ไม่วืดมันจะสวยกว่านี้
อากาลีเอ้ยเก่งจริง
กูจะไม่ตายไม่ต้องบอกจะไม่มีใครตาย
จะไม่มีใครตาย หนีเก่งจังไอ้ห่า
อันติใครวืด
อันติคือแบบ <laughs> อันตินี่คือแบบอ่ะ ไม่มีอะไรหรอก น่าจะเก็บไปร้านมากกว่าเดี๋ยวอาร์ม กูควรจะด่าเลยว่าแจก มันตีปกติแม่งเสียงได้คิว เดี๋ยวอาร์มเชิญโอ้โหกูพูดเล่นๆแม่งเจอเลย ไอ้อาร์ม เอ๊ะมันคืออะไร
ฆ่ามันฆ่ามัน
อะ
มันคืออะไรออสตา ไอ้ที่เป็นน้ำแข็งอะเมื่อกี้
พี่น้ำแข็งเออ
เฟียวสัตว์
พี่น้ำแข็งพี่น้ำแข็ง
ซีโฟไงออสตา
วิ่งตามทำไมอ่ะ ทำอะไรวะนั่นแจ็ค
ไม่เช็คลาดราวเช็คลาดราว
ไอ้ฟิลของมันไปเร็วยังวะ
ดูคีบกูดิ
110 110เองเหรอ
เอามาก่อน
ทีฝั่งนู้นแม่งไก่มากอ่ะ ขนาดนี้ยังจะเล่นสบายอยู่
แรงไงจะใครล่ะ
ผมมาเป็นทีมงาน
ในเลน
แล้วไงจะใครล่ะ
แต่ต้องเจอตาตอนที่เราเล่นตอนนั้นอ่ะโหดฝั่งนู้นอ่ะ
ผมไม่มีทางหนีแล้ว
พี่ภูมิจัดมัน กึกกึกหน่อย กูแม่งไม่กึกแล้ว ไอ้เหี้ย
ไอ้เชนไปชน
เชิญก็เชิญอยู่วะ
เออเชิญก็เชิญดีสัตว์มึงมาดิ
โอ้สวย
โอ้โคตรสวย
บอกแล้วเจอสเต็ปการโยนถัง
ดูแทงบอลดู
ด้านหน่อยด้านหน่อยทุกคน โอ้โหไปแล้ว
อ้ายแม่ง ปิงว่ะไอ้สัตว์ไม่ไหวจริงๆอ่ะมันช้า
นี
ดูกูได้ตัวอะไรมาเนี่ย
่ ได้
มาตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้
เอ้ยมันทอน
ตามตรงนี้หน่อย
ไซออนมาไซออนมา
ถอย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 
ไอ้กูสว่างอะไรดิโคตรห่า
แม่งโคตรปิงเลยไอ้สัตว์
ไปเอาพ่อเอ็มแล้ว
ป่ะโอ้ยวิ่งไปไหนวะนั่นเฮ้ย วิ่งไปไหน
<laughs> โคตรเมา
อันนี้คืออะไรครับนี่คืออะไร
โคตรเมาอ่ะ ไปล่างหน่อยเฟลล่างหน่อยล่างหน่อยเดี๋ยวมัน เออ กูวันนี้ก็ล่างน้อยไปนะ
นี่ก็ลากเยอะไปนะ
โอ้โห ว่าไซออนอยู่ไหนเนี่ย
ยอดไปเลยมังกรยักษ์
นี่ไงกูว่าละ เอากูปาถังไปไหนวะ
ไทย
เรียกกูทำไม
ไทย
รอด
มันไม่เอาแล้ว มันกลัวเรา อามบิน
เฮ้ยเอามังกรไปแทงเสียของ
เสียของ
เรียกเหรอ
<laughs> เสียของ ขำเสียของ
เอาไปให้มันตีแบบนั้นไม่ดีนะนั่น เฮ้ยเพื่อนเรา
อาร์มเก็บอีกแล้วครับจังหวะนี้เดอาร์มเข้
โอ้ทำไมมันเพิ่งมาวะ
พยายามตีออโต้ยัง
มมากครับ
ไปป้อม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 
ปล่อย skill อะ
ป้อมดีกว่า
มันไม่ถึง
ที่กูดูไม่เห็นจะโชว์ให้กู
คุยดิเพื่อนคุย
ไม่เห็นจะโชว์โหดให้กูเลย
เอามังกร เอามังกรไปแทง
โอ้ยปิง
เสียของ
ดี
เสียของ
<laughs> กูขำเสียงของน้ำมันมันเกิดแล้วด้วยว่ะ
จริงใช่ไหม
ว่ามัน solo queue ได้
น้ำมัน 2-1
อะไรกู 115
เนี่ยฟิว 50 ฟิว50
ดูที่ใครที่พี่บอกให้ไปดูโอเวอร์ลอดดูยัง
โอ้หลอดอะไรพี่
ใครพูดกับใครว่าวันนั้น
<laughs>
พี่ก็ลืมไปแล้ว แต่บอกอยู่ การ์ตูน
โอ้โห
อะ
อะ
โอ้แม่งอย่างสบายเลย
อาร์ม
ล่าง
บวก เอ้ยเอานี่ดีกว่าไหมอาร์มเอานี่วะเอานี่วะเอาวะเอาปะ
ฟิวอย่าไปกลัวฟิว
เอาปะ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 
ไอ้ผมขอ
มันมีความหมายปะ
เอาปะเนี่ยเอาปะเนี่ยเอาปะเนี่ยรอรอน้ำมันมาเดี๋ยว
มันมีความหมายปะ
ดามันตีไม่เข้ากูลืม
เนี่ยจะวัดแบบ
ตีไปเรื่อยตีไปเรื่อย
ไม่ป่ามันตีเข้าอยู่แล้ว
กูตีไม่เข้า
ร้อย
อ่ะเดี๋ยวอาร์มสเต็ป
ระเบิดของคุณ
เอ้ยไซออนมาทางนี้เร็วลูก
ไอ้เหี้ย
ปลาห่าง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 ให้มันหน่อยปลาห่างให้ดามปลาห่างให้ดาม
ไปตายไปเลยสัตว์
ให้มันมาดามดิ
ทำไมปลาหางให้ได้อาร์มมาได้เลยวะ
ไม่ก็ปลาให้มันไปหาดามให้มันไล่ดีดาม
กูไม่เข้าใจ เอาปลาเตี่ยนะ
มันได้เหรอวะมันได้เหรอ
เออ
กูก็นึกว่าปลาท่าหนึ่ง
ปลาดิให้มันเด้งไปแถวเดอาร์มอะ
โคตรสิ้นเปลืองเลยนะมนต์นี่เฮีย
ไปชดมันไปชดไปชด
ไซออนมันอยากให้กูได้อ่ะ
ถ้าพี่ไม่ปิงนะพี่ว่าเลนล่างแม่งเละกว่านี้อ่ะ
คือมันเอาแกงผักมาที่โคตรลาว
จบไวกว่านี้แน่
เออ เอาแกงผัก
โอ้
ไม่หรอกมันก็เล่นได้แต่ว่ามัน
มันเล่นไม่เป็น
บอลสเต็ป
เล่นไม่ค่อยดีอ่ะ
บอลส
มันบอลสเต็ปเลย
มันเล่นแปลกมากเลย
ถึงจะเอาของ
ถ้าอยู่บอลนี่โคตรแบบ
เลยดามเห็นของกินเปล่า
เห็นแต่ไม่อยากไปกิน
ขนมเคี้ยวกรุบกรอบมาแล้วเคี้ยวกรุบกรอบมาก ไม่มีใครเอากับกูเลย
ระวังระวัง
ถ้าไม่เอาถ้าเอาไม่ได้
กูกิน มึง
ถ้าเอาไม่ได้อะ
ไม่รู้อ่ะอามกินขนมคนเดียวมันไม่อร่อยอ่ะ
โอ้ย
ไม่อร่อยหรือกินไม่ได้
ไม่อร่อย
ใหญ่เกินใหญ่เกิน
สงสัยพี่ต้องไป
โอ้ย
ตาหน้าเดี๋ยว
ประหยัดมานะนะ
แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวพี่ไปเปลี่ยนเน็ตแป๊บ
ฮะ
มีด้วย
ตาหน้าไม่มีแล้ว เดอาม
อะ
จีจีเดอาม มาดูนะว่ากูมาช่วยอย่างรอ
ช่วยเฮียอะไร
นี่มันมาปุ๊บกูมาปุ๊บมันหนีเลยแหละ
ช่วยปิง
โคตรเฮีย
เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ
โอ้ย เนี่ย
อะ ไอ้เหี้ยชน
ทำไมมันไม่วิ่งวะ โอ้ยตัวพี่วิ่งไม่ออก
อะไรเนี่ย
อะ อาม อาม ทำไมทิ้งกูอย่างนี้เรา
อะไรวะกูมาช่วยแล้วแหละ
ไทยพรุ่งนี้มา
มาช่วยแล้วเห็นแล้วมันกลัวคุณหมดเลย
นี่เขาเรียกว่ามาอ้อม นี่อ้อมกลับมาใหม่ return นี่ slow ไปสอง
บิงอ่ะ
แทงดิฟิล เออต้องอย่างนี้ นี่แล้วกูก็หนี
มาเลย
นี่แกงผักมา ไซออนตี
มัน เหี้ยมันดักเอาที่ขาย
เฮ้ย เอาไอ้ฟิลตาย
ไอ้ตีตัวเขาเนี่ย
ตาย
พอ damage หมดแล้ว damage หมดแล้วเดอาร์มก็มานาหมด
ไอ้ตีตัวปลอม
อะ
ยังไม่หมดยังไม่หมด
ไอ้เฮียนี่ไอ้เฮียนี่ฆ่ามันก่อน
ยังไม่หมด
ฮามด
หมดไม่หมดที่ไอ้น้ำมันมานี่หว่าเดี๋ยวหมด
ตายเฮีย
มึงมาแล้วมึงไม่มาแนวหน้าละแนวหลังมีใครช่วยมึงไหมแนวใน
โคตรลาวเลยอะ
แนวมึงอะลาวไปตีในป้อม
โคตรลาว
มาแล้วแล้วไปสู้กับเขาในป้อม
ทำไมเราตายหมดขนาดนี้
มาแล้ว
กูเสียดาย ulti กูนะเว้ย
โอ้โหแจกอะเนี่ย
ทำไมกูเห็นแต่ละคนสกอร์โคตรสวยเลย
สวยอ่ะหลาวที่หมาย
สวยเลย
สวยวะ
2-4 2 2-4
โคตรลาว 2-4
โคตรลาวเลย
โคตรลาวเลย
ตายเยอะกว่าพี่อีก
ใคร2-4วะ
ตีแกมแพงก็ได้คิว กูจะฆ่าโซไว้ให้ไอ้เหี้ย
อ๋อ
ดีนะที่พี่ไม่ได้
กูจับ
กูกำลังดูอยู่ว่าตอนนี้18
คิวถ้าพี่ได้คิวนี่
นาทีเอง
อ๋อ
เนี่ยเด็กแจก
อยู่ดีก็ไปเล่นกันแบบโคตรลาว
01เนี่ย01เด็กแจก
มึงไม่ <laughs> กูไม่อยากเล่นเดี๋ยวแม่งแป๊ก
พม่า
คืออะไรวะ
อะไรพี่เด็ก
อยู่ดีๆอยากเล่น
กูไม่อยากเล่น
แจกอะไร
อะไร
เนี่ยมัน
กูพิมพ์เฉย
อะไรอะไรอย่างมุกโคตรลาวเลย
01 แจก
ๆกู <laughs> เนี่ยมึงไม่มุกโคตรพม่ามั้งวะ
อะไรพวกมึงพม่า
ก็พม่ามันเรียกยากกว่าลาวไง
โคตรไทยเลย
เกี่ยวเรื่องเกี่ยว
โคตรเดอะอาร์มเลย
ลงต้าเหรอ
สวัสดีพี่
เออมุกโคตรลาวเลย
มุกโคตรเขมร
มึงไม่ขอจะเอา <laughs> มุกแม่งโคตรเตาผิงเลย
มุกโคตรเขมร
มึ
มุกโคตรเขมร
งไปให้โจรกาฆ่าเลยเฮีย
กูอยากรู้มึงเล่นอะไรกันวะ ได้บวกมันดิ
เฮ้ยเจ้าของมุกอยู่นี่นะเว้ยมุกหยันน่ะ
มุกหยันมุกแม่งโคตรหยันเลย
มุกโคตรหยันเลย
ดูมันเล่นดิ ทุกคนจะปล่อยเขาตาย
ทำอะไรดี ทำไงดีดีกว่า damage ก็ไม่มีมีเดอะอาร์มคนเดียว
ลบได
โลแบบดิจิตอ้ล
โอ้ย ไปไหนแล้ว
<laughs> เฮ้ยไม่มี damage มาช่วยเพิ่มเลยเหรอ
ไปเว้ย
เดอะอาร์มอย่าเพิ่งตายกูเอง พี่ภูไม่ นี่เหมือนบอกแล้วกูน่าจะผลักกลับมา
ใจเย็นพี่แข็ง
พวกมึงจะได้ตายกันทุกคนเอ๊ะของแรม
พูดนะ
damage มาแล้ว ฟิลไม่เอาตัวที่กูเอาเรา
อะ
เฮ้ย
ช่วยด้วย
ถอยถอย
กูใส่ไม่ได้
ก็ double kill แล้วกันไอสัตว์
ไม่ได้หรอก
ฟิลไม่เอานี่เราเดินผ่านกูไปอีกแล้ว
ลานกู
คุยฟิล มึงทำอะไรเนี่ย
โคตรไทยอ่ะ
โคตรไทย
โคตรน้ำมนต์เลยไอสัตว์
มาแล้วเหรอ แล้วกินรับแล้วกินรับ
ไอ้เหี้ยเดี๋ยว ไม่ตาย
น้ำมนต์แทงป้อมให้หน่อยแล้ว อ๋อไม่ต้องละไม่ต้องแทงละ
ยอมแล้วมันยอมแล้วมันยอมแล้ว
แม่งโคตรน้ำมนต์เลยเกมเนี้ย
ไม่เออ แกหล่อ
มีตายก่อนจบด้วยนะ
แกจะหล่อ
เกิดสัตว์ กูรักม
ดาว
เย่สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะว่าเป็นโอกาสหน้านะฮะ
อเตอร์ไซค์
ไอพี่ให้อ่านต่อ
อัพต่อเฮียเลยกูกะจะเลิกเล่นแล้วนะ
มันบอกว่าเราเล่นดี